วันนี้จอยก็เลยจะมาแนะนำวิธีการ บำรุงผิวที่ถูกต้อง ข้อแรกคือ พอรู้สึกว่าหน้าแห้งก็จะตบด้วยโทนเนอร์เพื่อให้ผิวชุ่มชื่น เหมือนการเติมสารลงไปสาร ความชุ่มชื่นลงไป เช่นเซรั่มพวกที่ผสมเซรามายอย่างเงี้ยค่ะ จะดีกว่าการใช้โทนเนอร์ในการบำรุงผิว การใช้โทนเนอร์เราจะรู้สึกว่ามัน น่าจะนุ่มขึ้น แต่ว่ามันก็จะแห้งขึ้นด้วย การใช้โทนเนอร์บำรุงผิวในผลิตภัณฑ์ล้างเครื่องสำอางชนิดน้ำมันจะดีกว่านะคะ ชนิดน้ำมันเนี่ยมันจะ ชะล้าง คราบสกปรกได้เยอะกว่า แต่ในทางกลับกันคือตัวน้ำมันก็จะทำให้เกิดการ อุดตัน และอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดสิวได้ เพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำให้ใช้เป็น ผลิตภัณฑ์ที่ผสมเซรามายจะดีกว่าการใช้โทนเนอร์เพียวๆเนาะในการประโคมหน้าในการเช็ดเครื่องสำอางออก ต่อไป ข้อ 2 ก็คือการทำความสะอาดสิ่งสกปรกอย่างหมดจด จะไม่อุดตันรูขุมขน อันนี้ก็ไม่จริงอย่างที่ คลิปก่อนหน้านี้ที่อธิบายว่าสิวเกิดจาก2สาเหตุ คือ สิ่งสกปรกบนใบหน้าและ น้ำมันในชั้นผิวที่เกิดการอุดตัน 2 อย่างบวกกันก็เลยเกิดเป็นสิว เพราะฉะนั้น การล้างหน้าแล้วไม่สะอาด ก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดสิวได้ แต่มันต้องประกอบกันกับ ตัว ชั้นไขมัน ในหน้าด้วย ที่เกิดการสะสมมาก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วก็บวกกับสิ่งสกปรกที่เพิ่มเข้าไปทำให้มันเกิดการอักเสบ ผิวอักเสบถึงจะเกิดสิว โอเคนะคะ ต่อไปข้อ 3 ก็คือ คิดว่าเซลล์ผิวเก่าเนี่ยเกาะหนาแน่นก็เลยถูออกมาเป็นขี้ไคล อันนี้ไม่ใช่นะคะ ตัวขี้ไคลคือตัว สิ่งสกปรก ที่ติดอยู่ ในชั้นผิว ที่เรา ล้างออกไม่หมด อาจจะตกค้างทำให้เกิดการอักเสบและทำให้เกิดสิวได้ ไม่ใช่ผิวหลุดลอกออกมาเป็นขี้ไคลนะคะ อันนี้เข้าใจกันไหมนิดนึงเนาะ มันคือ สิ่งสกปรกและชั้นไขมันในหน้า ตัวไขมันที่เกาะติดหน้าอยู่ รวมกันกับสิ่งสกปรกที่ตกค้าง ก็เลยออกมาเป็นขี้ไคลนะจ๊ะ ไม่เกี่ยวกันกับการหลุดลอกของผิวหน้านะจ๊ะ ผิวหน้าไม่สามารถหลุดลอกออกได้เหมือนขี้ไคลนะจ๊ะ ต่อไป ซื้อผลิตภัณฑ์ไวท์เทนนิ่งราคาแพง ขึ้นมาใช้ตรงกับบริเวณที่เป็นกระขึ้น ยิ่งใช้ Whitening ในบริเวณที่เป็นกระขึ้นมากเท่าไหร่ อาการระคายเคืองก็จะมากขึ้นเท่านั้น อยู่ที่ว่า whitening ที่ใช้เป็นประเภทไหน กี่เปอร์เซ็นต์ การที่จะทำให้ฝ้ากระจางลง มันจะมียาของเขาเฉพาะเลย ตัว whitening ไม่สามารถทำให้ฝ้ากระจางลงได้เหมือนตัวยาที่ ช่วยเรื่องเม็ดสีเมลานินโดยตรง ช่วยให้หน้าขาวกระจ่างใสได้ตัว whitening อ่ะ แต่ว่าไม่ได้ไปทำให้สมมุติเอา whitening มาแต้มตรงกระที่เป็นเนาะ อันเนี้ยช่วยให้ขาวกระจ่างใส แต่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะหลุดลอก หรือเกิดการอักเสบของผิวได้ เพราะว่าไปทำลายชั้นผิวที่เป็นฝ้ากระค่อนข้างแรง เพราะฉะนั้นจึงจะมียาที่คุณหมอต้องจ่ายโดยคุณหมอเท่านั้นนะคะ ในการรักษาฝ้ากระ เพราะว่ามันจะต้องใช้ในปริมาณที่มีแพทย์ควบคุมการใช้เท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ซื้อมาทาเองหน้าเปิดหน้าแย่อย่างเงี้ยไม่คุ้มกันนะคะ ก็ไปปรับแล้วก็ลองใช้ดูนะคะ ถ้าหน้าสวยเปล่งปลั่งขึ้นยังไงก็มาเล่าให้จอยฟังด้วยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมาตอบให้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ